สวัสดีครับ ผมทวิวงศ์ โตทวิวงศ์หรือเต้ครับ ตอนนี้เป็นว่าที่ผู้สมัคร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสส พระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่งจากพรรคก้าวไกลครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่วัดบางกระจะตำบลสำเภาล่มอำเภอพระนครศรีอยุธยาครับ และตรงนี้ที่ผมยืนอยู่นะครับ เป็นจุดที่ เป็นทางแยกสาม สามทางแยกของแม่น้ำครับ เป็นจุดที่มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากแห่งหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ฝั่งตรงข้ามผมด้านหลังนี้นะครับ จะเห็นวัดพนัญเชิง วัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับและอีกฝั่งด้านนู้นนะครับ ซึ่งเป็นฝั่งเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยา คือป้อมเพชรที่ ในกรุงศรีอยุธยานั้นใช้เป็นป้อมเพื่อสังเกตการเรือที่เดินทางเข้ามาจากทิศใต้นะครับ ป้อมนี้ก็จะเป็นป้อมที่ป้องกันกรุงศรีอยุธยาในสมัยนั้นนะครับ แต่จุดตรงนี้ครับฝั่งนี้ที่ผมยืนอยู่คือวัดบางกระจะตำบลสำเภาล่มนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่วัดบางกระจะมีโบสถ์โบราณสถานที่มีอายุกว่า สองร้อยถึงสามร้อย ปี แต่สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอคือตรงจุดนี้เนี่ยที่วัดบางกระจะตำบลสำเภาล่มเนี่ย สำหรับผมผมคิดว่าเราสามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เป็นสวนสาธารณะ เป็นพื้นที่สาธารณะของคนสำเภาล่มนะครับ และที่สำคัญที่สุดเป็นจุดท่องเที่ยว เป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาทำให้เกิดรายได้ให้กับคนสำเภาล่มได้ แลนด์มาร์คนี้นะครับจะดึงนักท่องเที่ยวมากมาย ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้ามาเพื่อชมทัศนียภาพด้านหลังของผมนี้ที่เห็นทั้งวัดพนัญเชิง และวิวทิวทัศน์เกาะเมืองพระนครศรีอยุธยา ซึ่งมีทั้งวัดขนาดใหญ่และมีทั้งโบราณสถานที่สวยงาม เป็นจุดขึ้นเรือสำหรับล่องเรือท่องเที่ยวทั่วเกาะเมืองได้เนี่ยพื้นที่ตรงนี้จะมีความสวยงามอย่างไรนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดครับ พื้นที่ตรงนี้จะกลายเป็นแหล่งที่นำเอารายได้นำเอาเศรษฐกิจมาให้กับคนสำเภาล่มได้นะครับ ทางผ่านกว่าจะมาถึงบางกระจะเนี่ยคนสำเภาล่มสามารถที่จะเปิดร้านหรือค้าขายให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่ตำบลสำเภาล่ม เพื่อที่จะมา ท่องเที่ยวที่วัดบางกระจะท่องเที่ยวที่พื้นที่ริมน้ำตรงนี้ได้นะครับ เกิดเป็นรายได้ต่างๆ มากมายให้กับคนสำเภาล่ม แต่ที่สำคัญที่สุดครับ จะเกิดสิ่งนี้ไม่ได้ ถ้าประเทศไทยเรายังไม่ยุติอำนาจรวมศูนย์ ยังไม่สามารถกระจายอำนาจสู่คนสำเภาล่มได้ คนสำเภาล่มจะไม่สามารถกำหนด ว่าวัดบางกระจะหรือพื้นที่ริมน้ำแห่งนี้ จะเป็นแลนด์มาร์คจะเป็นจุดที่สร้างรายได้ให้กับเขาได้ คนสำเภาล่มจะไม่สามารถกำหนดได้ว่ารายได้ของเขาจะเพิ่มมากน้อยเพียงใด หากที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ และนั่นคือเหตุผลที่ผมอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันเปลี่ยนแปลงอำนาจ เปลี่ยนแปลงประเทศไทย ยุติอำนาจรวมศูนย์ กระจายอำนาจสู่คนสำเภาล่ม นำเอาสำเภาล่ม นำเอาอยุธยา นำเอาประเทศไทย คืนสู่คนท้องถิ่น วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ